สวัสดีทุกท่านครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้นะครับ อัปเดตบรรยากาศครับ หน้าท่าเรืออโศกครับผม บรรยากาศหน้างานครับ ตอกเสาเข็มครับผม ทำทางเดิน เลาะริมคลองครับ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ ตอกเสาเข็ม วันนี้ก็คงจบครับ ถึง ถึงตรงนู้นครับ บรรยากาศรวมครับผม เช้านี้วันที่สิบสี่ กรกฎาคมนะครับผม บรรยากาศฝั่งนู้นครับ โอ้คนเต็มเรือเลย ครับ ฟังคุณกับบ้านเดียวแล้วครับ เหลืออีก สี่ห้าเมตรเนี่ยนะครับไปเชื่อมต่อกับท่าเรือ ครับบรรยากาศ บรรยากาศโดยรวมครับผมอัปเดตสถานการณ์ ขอบคุณที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับผม